Hello everybody สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราก็กลับมาพบกับคุณครูแอมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการถามตอบชื่อบุคคล และการแนะนำตัวเอง หรือ Asking a person name นั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็การถามชื่อบุคคลอื่นที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แน่นอนว่าเวลาเราพบปะ ผู้คนที่เราเพิ่งรู้จักกันอย่างเช่นเราพบเจอเพื่อนใหม่แบบนี้ เรายังไม่รู้จักชื่อกันใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเราก็ต้องมีการถามชื่อกัน ฉะนั้นแล้ววิธีการที่จะถามเป็นภาษาอังกฤษนั้น จะถามว่ายังไง และจะแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง เรามาติดตามชมคลิปวิดีโอการเรียนนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การบอกชื่อหรือแนะนำตัวเอง Telling name or introduce oneself นะคะในภาษาอังกฤษ การแนะนำตัวเองเราก็สามารถพูดได้ว่า I am แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรา อันนี้ I am คือแบบรูปเต็มนะคะ แต่ถ้าแบบรูปย่อ I apostrophe m เราก็จะออกเสียงว่า am แบบนี้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างตัวการ์ตูน 2 ตัวนะคะ เป็นตัวละครที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ เขาก็ทักทายกัน เขาก็พูดว่า Hi I'm Jane สวัสดี ฉันชื่อเจน อีกคนนึงก็ตอบกลับมาว่า Hello I'm Jim สวัสดี ฉันชื่อจิม แบบนี้นะคะ เราก็สามารถแนะนำตัวเอง โดยการพูดว่า I am แล้วก็ตามด้วยชื่อ หรือว่า am แล้วก็ตามด้วยชื่อแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่น คุณครูจะพูดแนะนำตัวเองใช่ไหมคะ คุณครูก็จะบอกว่า I am teacher Am ฉันคือคุณครูแอมค่ะ เพราะคุณครูชื่อแอมใช่ไหมคะ ค่ะ คุณครูก็เลยใช้ไปเลยว่า I am teacher Am แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เพื่อที่จะได้ให้นักเรียนเห็นภาพมากขึ้นนะคะ คุณครูก็เลยขอยกตัวอย่างสถานการณ์มาให้ดูนะคะ อย่างเช่นสถานการณ์นี้นะคะ เขาเจอเพื่อนใหม่ในห้องเรียนแบบเพิ่งเปิดเทอมวันแรก แล้วก็เจอเพื่อน เราก็ยังไม่รู้จักชื่อเพื่อนใช่ไหมคะ เป็นครั้งแรกที่เจอกัน แน่นอนก็ต้องมีการทักทายกันแล้วก็แนะนำตัวเองถูกไหมคะอย่างเช่นตัวอย่างตัวการ์ตูนที่เป็นตัวละคร2ตัวนี้นะคะ เขาก็ทักทายกัน เขาก็บอกว่า Hello I'm Emma อีกคนนึงก็พูดว่า Hello I'm Harry แบบนี้นะคะ การถามชื่อและการตอบ Asking for a name and response คืออะไร ก็คือการที่เราถามชื่อบุคคลอื่น และเราก็บอกชื่อเราเหมือนกัน เราก็แนะนำตัวเราเองเหมือนกัน นอกจากถามชื่อเขา แล้วเราก็บอกชื่อเราเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น What is your name? คุณชื่ออะไร เป็นการถามเขาใช่ไหมคะ เขาก็ต้องตอบกลับมาว่า My name is แล้วก็ตามด้วยชื่อ หรือว่าถ้าเราถูกถามบ้างล่ะเขาถามเราว่า What is your name? เราก็ต้องตอบชื่อเราด้วยว่า My name is แล้วก็ตามด้วยชื่อ อย่างเช่น คุณครูชื่อนันทิการใช่ไหมคะ ชื่อจริง คุณครูก็จะพูดว่า My name is นันทิการแบบนี้นะคะคุณครูมีตัวการ์ตูนมาให้นะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น ตัวการ์ตูนตัวนี้เลยนะคะเฟรดจากการ์ตูนเรื่องมนุษย์หินฟลินสโตนนะคะ เขาก็บอกชื่อตัวเขาเองว่า My name is Fred แบบนี้นะคะ ค่ะทีนี้คุณครูก็เลยขอยกตัวอย่างสถานการณ์ที่แนะนำตัวเองหน้าห้องเรียนมาให้เด็กๆได้ดูนะคะเผื่อเวลาตอนเปิดเทอมเนี่ยเราต้องออกไปแนะนำตัวเองจะได้ไม่เขินอายนะคะอย่างเช่นตัวการ์ตูนตัวนี้เลยนะคะเขาแนะนำตัวเขาเองหน้าห้องเรียนเขาพูดว่าอะไรคะ My name is มะลิคือฉันชื่อมะลินั่นเองนะคะน่ารักมากๆเลย Don't forget ข้อควรจำ นอกจากนี้เราก็มีข้อควรจำด้วยนะคะเด็กๆ ก็คือว่าอักษรตัวแรกของชื่อจริง นามสกุล ชื่อกลาง หรือชื่อเล่น รวมถึงเฉพาะชื่อเฉพาะต่างๆด้วยนะคะ เราต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นต้นเสมอ ตัวพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า capital letter นะคะ เช่น ชื่อ Harry ชื่อ Jimmy ชื่อ Smith เห็นไหมคะคุณครูไฮไลท์ตัวสีแดงไว้ตัวอักษรสีแดงนั่นแหละ คือตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ว่าเราต้องเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ ไม่ว่าคำนั้นจะอยู่ส่วนไหนของประโยคก็ตามนะคะ เราจะต้องเขียนด้วยตัวใหญ่เสมอ เพราะเขาเป็นชื่อเฉพาะใช่ไหมคะ คือเจาะจงเป็นชื่อนั่นเอง อย่างเช่น นอกจากชื่อแล้วเนี่ย เด็กๆสังเกตไหมคะ เช่นชื่อจังหวัดอย่างเช่น Bangkok อย่างเงี้ย เราก็จะเห็นตัว B เป็นตัวใหญ่เสมอใช่ไหมคะ เพราะว่าทำไมเป็นชื่อเฉพาะนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะเด็กๆ บางครั้งเราเปลี่ยนคำว่า name โดยระบุให้เจาะจงในการถามมากขึ้น ซึ่งเราจะใช้คำดังต่อไปนี้แทน name นะคะ มีอะไรบ้าง เช่น name เราก็รู้อยู่แล้วว่าชื่อ บางทีอาจรวมถึงนามสกุลด้วยก็ได้นะคะ และ first name หรือ given name ก็คือชื่อจริง เป็นการอยากรู้ชื่อจริงนั่นเอง แล้วก็มีคำว่า last name surname หรือ family name ก็คือนามสกุล นอกจากนี้ก็มี middle name ก็คือชื่อกลาง และต่อมาก็คือ nickname คือชื่อเล่นนะคะ แน่นอน เวลาเราถามแนะนำตัวเองหรือว่าเขาอยากรู้ข้อมูลของเราเนี่ย เขาก็ต้องอยากรู้ทั้งชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีคำเหล่านี้แหละ ที่จะมาระบุเพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นว่าคุณชื่อจริงชื่ออะไร นามสกุลอะไร ชื่อเล่นชื่ออะไร มีชื่อกลางหรือเปล่าแบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ชื่อของชาวต่างชาติ บางครั้งแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันได้แก่ first name ชื่อต้น ก็คือชื่อจริงเหมือนกับ given name นั่นเองนะคะ และต่อมาคือ middle name ก็คือชื่อกลาง เป็นชื่อที่ระบุต้นตระกูลนั่นเองนะคะ และสุดท้ายก็คือ last name คือนามสกุลนั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนแบบนี้ค่ะ ทีนี้คุณครูก็ขอยกตัวอย่างดาราคนนี้นะคะ คือโรเบิร์ต ดักลาส โทมัส แพตติสัน หรือเราจะเรียกเขาว่าโรเบิร์ต แพตติสันนั่นเองนะคะ เขาเป็นพระเอกในเรื่อง Twilight Vampire เด็กๆเคยดูกันไหมคะเรื่องนี้ ก็คือดักลาส โทมัสเนี่ยเป็น middle name นั่นเองนะคะ ที่คุณครูไฮไลท์ไว้นะคะ จริงๆเราสามารถเรียกแค่ชื่อกับนามสกุลเขาก็ได้นะคะ ชื่อเขาก็คือโรเบิร์ต นามสกุลเขาก็คือแพตติสัน แต่ทีนี้เขามี middle name ดักลาส โทมัสด้วย ยาวขึ้นไปอีก ก็เลยเรียกเต็มๆว่าโรเบิร์ต ดักลาส โทมัส แพตติสันนั่นเองนะคะ middle name เนี่ยเด็กๆรู้ไหมคะว่าส่วนมากเนี่ยเราจะนำเอาเป็นชื่อของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายมาตั้งเป็นชื่อกลางนั่นเองนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของกันบ้าง หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า possessive adjective นะคะ คือคำว่า my ที่แปลว่าของฉัน และ your ที่แปลว่าของเธอนะคะ ซึ่งสองคำนี้เนี่ยเราจะต้องนำมาใช้ในการสนทนาอยู่ในประโยคในการถามชื่อบุคคลแล้วก็แนะนำตัวเองนะคะ ถึงยกตัวอย่างสรรพนามเหล่านี้มาให้เด็กๆได้ทำความเข้าใจได้ทราบก่อนที่เราจะไปแต่งประโยคกันนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างบทสนทนากันบ้างนะคะ อย่างเช่นสถานการณ์นี้ เขาเป็นเพื่อนบ้านกัน แล้วก็มีเพื่อนบ้านเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ยังไม่รู้จักชื่อกันเลย ดังนั้นแล้วเขาจึงถามชื่อกันนะคะ เลยถามชื่อเพื่อนบ้านใหม่ว่า What is your name? เพื่อนบ้านใหม่ก็ตอบกลับมาว่า My name is Nicole. การถามด้วย What is your name เนี่ยนะคะเด็กๆ เราสามารถตอบได้ทั้งชื่อและนามสกุลเลยนะคะ หรือเราจะตอบแบบทั้งชื่อและนามสกุลได้ว่า My name is Nicole Nelson นะคะ แบบนี้นะคะ สถานการณ์ต่อมานะคะ อย่างเช่น เราไปสัมภาษณ์งานแบบนี้นะคะ เขาก็จะถามเราชื่อจริงว่าชื่ออะไรนะคะ ก็ถามได้ว่า What is your first name? ชื่อจริงของคุณคืออะไร ค่ะ เราก็ตอบว่า My first name is Jane นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะถามนามสกุลเพื่อนบ้างล่ะ เราจะถามเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ What is your last name? นะคะ เพื่อนก็ตอบว่า it is green มันคือ green หรือเราจะตอบแบบเต็มก็ได้ว่า my last name is Green นามสกุลของฉันคือ Green แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาถ้าเราจะถามชื่อเล่นบ้างล่ะ เราก็ถามได้ว่าอะไรคะเด็กๆ What is your nickname? ชื่อเล่นของคุณคืออะไร และเพื่อนก็ตอบว่าอะไรคะ My nickname is Bell แบบนี้เป็นต้นค่ะ ต่อมาเรามาทบทวนกันนะคะ การแนะนำตัวเอง เราสามารถพูดได้ว่า I am และตามด้วยชื่อ หรือเราจะพูดแบบย่อก็คือว่า am และตามด้วยชื่อ อย่างเช่น I am Kate หรือ I'm Kate ฉันชื่อเคท แบบนี้นะคะ ต่อมาการถามชื่อบุคคลอื่น เราก็ถามได้ว่า What is your name? การตอบก็คือ My name is และตามด้วยชื่อ อย่างเช่น My name is Jason ชื่อของฉันคือ Jason นะคะ ต่อมาการถามชื่อจริงบุคคลอื่นบ้าง เราก็ถามได้ว่าอะไรคะเด็กๆ What is your first name? การตอบนะคะก็คือ My first name is และตามด้วยชื่อ ตัวอย่างเช่น My first name is Olivia ชื่อจริงของฉันคือ Olivia แบบนี้นะคะ ต่อมาการถามนามสกุลบุคคลอื่นบ้างล่ะ เราจะถามว่ายังไงคะ เราก็ถามได้ว่า What is your last name? การตอบนะคะ มีทั้งตอบแบบสั้นกับตอบแบบเต็มประโยค ตอบแบบสั้นเราก็จะใช้ it is และตามด้วยนามสกุล ส่วนถ้าตอบแบบเต็มประโยคก็คือ my last name is และตามด้วยนามสกุลนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง It is Parker หรือ My last name is Parker นามสกุลของฉันคือ Parker นะคะ แบบนี้ ทีนี้เรามาดูที่ชื่อเล่นกันบ้างนะคะ การถามชื่อเล่นบุคคลอื่น เราจะถามเขาว่า What is your nickname? การตอบก็คือ My nickname is และตามด้วยชื่อเล่นนะคะ อย่างเช่น My nickname is Nadia แบบนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับคลิปวิดีโอนี้ที่คุณครูแอมได้สอนไป หวังว่าเด็กๆจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และคุณครูแอมขอฝากเรื่องสุขภาพเลยนะคะสำคัญมากเลยหมั่นล้างมือบ่อยๆ ดูแลรักษาความสะอาด หลีกเลี่ยงไปในที่คนเยอะๆ หรือทางที่ดีไม่ควรไปเลยจะดีกว่านะคะ และก็อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูแอมสั่งแล้วก็ถ่ายรูปพร้อมทั้งอัปโหลดลงในแพลตฟอร์มของทางโรงเรียนด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย